วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปตัวเล็กๆ นั่งอยู่บนหลังคา นั่งอยู่บนที่สูงกันดีกว่าค่ะ การตัดคลิปแบบนี้นะทำง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เราจะถ่ายคลิปออกเป็นสองส่วนนะคะ ไปถ่ายวิวที่ไหนมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องไว้แบบนี้นะ ใช้เก้าอี้หนึ่งตัว แล้วถ่ายทำคลิปตามนี้ได้เลยค่ะ เฮ้ย สร้างเงินในอากาศอยู่ทางนี้ นี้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  เห็นเราหรือเปล่า เปล่า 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 เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอทั้งสองคลิปที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ จิ้มที่คลิปวิวของเราหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันตรึงค่ะ ส่วนนี้เราไม่ได้ใช้งานแล้วลบออกได้เลยค่ะ เราจะเก็บไว้เฉพาะคลิปที่เราตรึงไว้ค่ะ จิ้มที่คลิปที่เรานั่งเก้าอี้หนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อนหรือ Overlay คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปแล้วลากไปให้เสมอกับคลิปด้านล่างค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เลือกการลบแบบกำหนดเองค่ะ เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงได้ตามต้องการค่ะ กดค้างที่ตัวเราแล้วระบายสีให้ทั่วตัวได้เลยค่ะ หากระบายสีเลอะเทอะเพื่อนๆสามารถใช้ฟังก์ชันยางลบลบออกได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเราค่ะ แล้วย่อปรับขนาดได้ตามต้องการค่ะ สามารถเคลื่อนย้ายเอาไปนั่งที่ไหนก็ได้ค่ะ คลิปง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปเรียกยอดวิวได้ดีเลยนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ